มิว-นิษฐาอุ้มน้องมารินแจกความสดใส หนูน้อยยิ้มแก้มแน่นให้กล้องหน้าฟัดสุดๆ ขึ้นแท่นเป็นซุปตาฟันน้ำนมขวัญใจพี่ป้าน้าอาตามรอยคุณแม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับน้องมาริน ลูกของนางเอกสาว มิว-นิษฐาจีระยั่งยืนกับสามีไฮโซหนุ่มเซนทราพุทธคูหาเปรมกิจ ล่าสุดมิว-นิษฐาก็ได้เผยภาพน่ารักๆที่แสนจะอบอุ่น เมื่อเจ้าตัวได้อุ้มน้องมารินมาแจกความสดใส ด้วยการยิ้มกว้างๆส่งตรงมอบให้กับคนดูทำเอาแฟนๆที่ติดตามอินสตาแกรมแอดมิว-นิษฐาได้เห็นถึงกับอยากจะฟัดแก้มแน่นๆ ของหนูน้อยทันที งานนี้นอกจากยอดไลค์จะถล่มทลายแล้ว หลายคนยังส่งอีโมจิรูปหัวใจ ให้ทั้งคุณแม่และคุณลูกอย่างรัวๆ โดยต่างก็บอกเป็นเสียงเดียวกันด้วยว่าช็อตนี้หลงน้องมารินไม่ไหวแล้วจริงๆ ขอขอบคุณภาพมิว-นิษฐาไฮโซเซนน้องมารินภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ